สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำร้านก่อนนะคะ ร้าน Usa-Intermarket ค่ะ กระเป๋ารุ่นที่เราจะรีวิววันนี้ก็คือ สามสี่ศูนย์แปดสาม นะคะ เป็นมินิโดมไซส์เล็กนะคะ จะเห็นได้ว่าด้านหน้านี้ค่ะ มีป้ายสัญลักษณ์ของ coach นะคะ สีทอง อะไหล่ทองนะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีป้าย tag ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็จะโล่งๆนะคะ ไม่มีซิปด้านหลัง แล้วก็มีป้ายราคานะคะ ข้างใน ข้างในนะคะ ก็จะมีสายยาว ก็มีช่องซิป ด้านนี้ช่องซิปนะคะ แล้วก็ช่องฝั่งนี้ก็สามารถใส่บัตรใส่แบงค์อะไรก็ได้ที่เราอยากง่ายๆนะคะ มีสองช่อง ซิปนี่มีความแข็งแรงมากเลยนะคะ เราจะใส่สายยาว ได้ค่ะ สวยมากนะคะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการอยากจะสั่งซื้อสินค้าหรือว่า preorder นะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลก่อนได้นะคะ ที่ mardtra นะคะ แม่ค้ายินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ คราวหน้าก็จะมีการรีวิวกระเป๋ารุ่นไหนติดตามชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ